คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวของเราคืออะไร และเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาร่วมสำรวจ ห้า แนวทางสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตตอนนี้ ขอแค่คุณเปิดใจและลงมือทำ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้ครับ แนวทางที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ความสำเร็จเริ่มต้นจากเป้าหมายครับ คุณต้องถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต และเขียนมันออกมาให้ชัดเจนที่สุด เป้าหมายที่ดีต้องมีรายละเอียด เช่น ฉันอยากจะมีสุขภาพดี ก็ต้องระบุว่าฉันจะออกกำลังกาย สามสิบ นาทีทุกวัน จำไว้นะครับว่าเป้าหมายที่ชัดเจน คือแผนที่ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แนวทางที่สอง ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือทำ หลายคนมักรอเวลาที่เหมาะสม แต่ความจริงคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือตอนนี้ครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ในวันนี้ และทำมันอย่างต่อเนื่อง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนสำคัญที่จะช่วยให้คุณเติบโต แนวทางที่สาม พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ลองถามตัวเองว่าวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า และพร้อมที่จะรับมือกับทุกความท้าทายในชีวิต แนวทางที่สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวครับ การมีคนรอบตัวที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ เลือกอยู่ใกล้คนที่คิดบวก คนที่พร้อมจะผลักดันคุณไปข้างหน้า และอย่าลืมตอบแทนพวกเขาด้วยความรักและความจริงใจ ความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเติมพลังให้คุณเดินหน้าต่อไป แนวทางที่ห้า เชื่อมั่นในตัวเอง สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ความเชื่อมั่นในตัวเองคือสิ่งที่ทำให้คุณกล้าฝัน และกล้าลงมือทำ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนพลังของคุณ บอกตัวเองทุกวันว่าฉันทำได้ และเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น และนี่คือ ห้า แนวทางที่จะช่วยให้คุณสร้างความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวครับ อย่าลืมครับว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดจากการลงมือทำทีละก้าวในทุกๆวัน ถ้าคลิปนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสู้